สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้เขยหล่ามาโผล่อยู่ช่องพ่อน้องวายุ
ມາບ້ານສັກຄິ້ວບອກມາໂລດ ມີໝູ່ມີຫຍັງຢູ່ບ້ານໃດມາເບິດ.
ຫຼັງຈາກເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບມາປະມານ 5 ເດືອນພີ່ນ້ອງ ເນື່ອງຈາກບໍ່ຈັກບັນຫາຄືກັນ ມື້ນີ້ເພິ່ນກໍເລີຍຊິມາເລີ່ມລົງຄລິບ. ຝາກກົດຕິດຕາມຊ່ອງຫຼານສາວ ຫຼານເຂີຍ ຫຼານຊາຍ ຫຼານຫຼານເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຊ່ອງພໍ່ນ້ອງວາຍຸເນາະ. ຢ່າລືມເຂົ້າມາກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໄວ້ຫຼາຍໆ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ເນາະ ຈັ່ງບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງເພິ່ນເນາະ ຊ່ອງພໍ່ນ້ອງວາຍຸ ແມ່ນເດ້ເນາະ.
ດຽວຊິປ່ຽນເປັນແມ່ວາຍຸ.
ເຈົ້າເອົາໂທລະສັບຂ້ອຍ ເຈົ້າເວົ້າແດ່ ໃຫ້ຄົນລາວເຂົ້າໃຈແດ່ ຍັງໄລຟ໌ສົດນະ.
ນີ້ໄລຟ໌ສົດ.
ເອົາ ເຈົ້າກໍເວົ້າພາສາລາວຕິ.
ຕອນນີ້ກຳລັງສັກຄິ້ວພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີແລ້ວແມ່ເຈົ້າຂອງຊ່ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຫຼັງຈາກບໍ່ໄດ້ອອກມາບັກເຫິງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນີ້ກໍເສີມສວຍ.
<laughs> ແມ່ຄ້າສັກຄິ້ວ.
ສະບາຍດີເດີ້.
ອັນນີ້ກໍແມ່ຄ້າເນາະ ມີແຕ່ແມ່ຄ້າເດ້ ນອນນີ້ກໍແມ່ຄ້າ ເພິ່ນກໍ
ຂາຍລູກຊີ້ນ.
ຂາຍລູກຊີ້ນ. ອັນນັ້ນແມ່ຄ້າເພິ່ນມາສັກຄິ້ວ ເພິ່ນມາແຕ່ປະເທດຫວຽດນາມ. ຢ່າລືມພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໄວ້ຫຼາຍໆເນາະ. ໃກ້ຊິແລ້ວລະບໍ່?
ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ
ຈັກຊົ່ວໂມງຈັ່ງຊິແລ້ວນີ້?
30 ນາທີ.
ອໍ ປະມານ 30 ນາທີພີ່ນ້ອງ.
40 ນາທີ.
ອ້າວ ຄືເພີ່ມຂຶ້ນໄປອີກແລ້ວ.
ນຳຄົນ ຄົນກິນໄວ ຄົນກິນບໍ່ໄວ ຄົນຂ້ອຍສັກໄວ ຄົນຂ້ອຍສັກຊ້າ.
ມາສັກນຳເພິ່ນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນສັກເກັ່ງສັກງາມເນາະ. ລາຄາກໍຖືກບໍ່?
ເອີ
ລາຄາເປັນກັນເອງເນາະ. ລາຄາເປັນກັນເອງພີ່ນ້ອງ ບາງເຈົ້ານີ້ແພງກວ່ານີ້ບໍ່? ເອີ ລາຄາເພິ່ນກໍບໍ່ແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາສັກ ເພິ່ນເຮັດມືເບົາອີກ.
ຮັບປະກັນໃຫ້ແດ່.
ມືເບົາອີກ ເພິ່ນວ່າບໍ່ເຈັບ ຢາມຶນບໍ່ຕ້ອງໃສ່ ສັກແລ້ວຈັ່ງໃສ່.
ຍັງອົດໄດ້ເນາະ.
ເອີ ຍັງອົດໄດ້ ສະແດງວ່າບໍ່ເຈັບ ມືເພິ່ນເບົາ.
ນີ້ໄດ້ໃສ່ຢາມຶນ ໂອ້ຍ ນອນຫຼັບເລີຍຕິ.
เพิ่นมาไกลเด้พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนเฮาถือว่าบ่ธรรมดา ราคาก็บ่แพง
บริการกันถึงที่บ่
มาแต่ประเทศเพิ่นพู้น มาสักให้เฮาฮอดหม่อง โทรไปได้เลยนะ ใช้เบอร์โทรเจ้าเบอร์หยัง
020
เว้าไปโลด
912 63883
โอเคพี่น้อง 020
912
912
63
63
883
883 พี่น้อง
โอเค
อย่าลืมติดต่อเพิ่นไปได้ คันได้ลูกค้าหลายก็มาให้เฮานำ แบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> สนใจติดต่อเพิ่นไปได้พี่น้อง สักคิ้วบริเวณแถวเมืองสองคอน แถวสะหวันโลดนะพี่น้องเอ้ย สะหวันนะเขต เพิ่นไปทั่ว
สะหวันนะเขตบ่
โดย
มีรถใหญ่พาคอยเด้อ
เอา อิหยังนะ
เอารถใหญ่พาคอยไป
<laughs> รถใหญ่พาเพิ่นไปพุ่นน่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ในแขวงสะหวัน แต่ว่าอยู่เมืองสองคอนพี่น้อง
เออ
แถวเขตเมืองสองคอน ไชภูทองเนาะ
แม่นแล้ว
เมืองใกล้ๆนี่เพิ่นไปได้หมด ไชภูทอง เมืองสองคอน เมืองชลนี่มันก็ใกล้กันอยู่ ไปได้พี่น้องเอ้ย
เมืองเฟ้นก็ไปได้
น่านเมืองหยังนะ
เมืองเฟ้น
เมืองฟิน
เออ
เมืองพินเซโปนพี่น้อง เพิ่นไปได้ แถวสะหวัน เอ้า คันปานน่ะแถวสะหวันเลยไปได้ทุกที่
ขี่รถจักรบ่ไปนะ
ได้ สวรรค์ก็ไปได้
สะหวันก็ไปได้
นั่งรถสายทางไปบ่
แม่น
ก็แล้วมาติดต่อมาแต่ว่า
เอาบอกว่า
คันใกล้ๆก็ต้อง
ส่งไปดิ
ลูกค้ากันหลายๆแหน่
เออแม่นแหละ
เพิ่นจั่งสิไป คันลำละคนเพิ่นก็บ่ไปเลย เพราะว่ามันไกลพี่น้องเอ้ย
แม่นหาอย่า10
ต้อง
คน
9 คน 10 คน
20 คน
หรือว่าหมดหมู่บ้านแฮ่งเพิ่นไป ไปนอนเฮ็ดนั่นเลย
สักมื้อเดียว
สักมื้อเดียว
หมดบานเลย
พู้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ติดต่อได้พี่น้อง บริการเป็นกันเอง
อืม
ซื้อมะม่วงกินท่าลูกค้า
สมจอยแล้วข้าวจริงๆกินมะม่วงแพง
สมหุ่นดีเนาะ
อืม
หายาตุ๋ยให้คอยแน่
<laughs> หมดทางสิเว้าแล้วอันยาตุ้ยนี่ คนเว้านี่ก็จ่อยคือกัน
หายาตุ๋ยอยู่
บัดผู้มีจะตุ้ยก็ตุ้ยแท้
ของไทยของไทยของหยังเลยมาขายให้คนเวียดนี่
ก็เดี๋ยวว่าคนเวียดเฮ็ด
มันมีบ่ยาตุ้ยนี่เนาะ
ผลิตออกมา
โอ้ย
นี่แต่ว่ามันสิตุ้ยอีหลีหรือบ่นั่นแหละ
มีอยู่
ย้านแต่มีแต่ขี้โผออกอะ
ตุ้ยมาจากจอยนะง่ายกว่าแต่จอยมาจากตุ้ย ตุ้ยจากจอยแล้วเจ้าอดเขาแม่นบ่
จะอดบ่ได้อะอดบ่ได้
อดอาหาร มื้อหนึ่งเจ้าก็กินหน่อยๆแหน่ ยังกินข้าว
มันบ่มันอดบ่ได้นี่แหละ
ยังกินข้าวสามถ้วยแล้วก็กินมื้อหนึ่งถ้วยหนึ่งสองถ้วย แล้วก็กับกินยานำ
อยู่บ่ได้ดอก
แล้วก็ลดน้ำหนักหน่อยหนึง โอ้ยนี่
น้ำหนักมีแต่ขึ้นขึ้น
กินคู่มื้อแล้วก็บ่เขินนี่นะ
ກິນຄູ່ມື້ເດ້ ຍາມທ່ຽງບໍ່ໄດ້ກິນ ເຈົ້າວ່າ.
ຍາມນີ້ບໍ່ມີເວລາ.
ແນ່ ກະຍ້ອນແນວນັ້ນແຫຼະ ໄປຕະຫຼອດ.
ບ້ານນີ້ເຈັດຄົນ.
ເພິ່ນຂີ່ມໍເຕີໄຊໄປພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້.
ບ້ານນີ້ເຈັດຄົນລະ.
ໄປບ້ານໃດມາ?
ບ້ານນີ້ຂ້ອຍໄປໜອງຄົນ. ບ້ານນີ້ເຈັດຄົນ.
ລູກຄ້ານະ?
ເອີ.
ຜູ້ເຈັດຄົນກໍ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍພັນເລີຍ. ຈັກຊິເອົາເງິນໄປໄວ້ໃສລະເນາະ.
ອ້າວ ກໍຝາກຢູ່ທະນາຄານ. ຍາມນີ້ຫາເງິນເກັ່ງເລີຍ ຍາມນາເຈົ້າລະຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄປໃສ ຂ້ອຍເອົາເງິນຢູ່ທະນາຄານຂ້ອຍກິນ.
ແລ້ວຍາມນາລະເຮັດຫຍັງບັດນີ້?
ຍາມນາລະມີແຕ່ນອນກັບກິນ.
ເອົ້າ ຄືບໍ່ອ້ວນຈ້ະ?
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ຂ້ອຍຕື່ມນ້ຳໜັກຮອດ 52 ໂລ. ພໍ.
ເອົ້າ ຄັນຍາມນາເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ສັກຄິ້ວ ເຈົ້າກໍໄປຫາດຳນາຮັບຈ້າງ ມັນກໍຊິເປັນຫຍັງ ມັນກໍໄດ້ເງິນ.
ງາມ ງາມສ່ຳນີ້ບອກໄປດຳນາບໍ?
ໂອ້ຍ ງາມ ງາມກໍຢ່າແລ້ວເອີຍ ໄປດຳນາຮັບຈ້າງ ມາດຳນາຂອງຂ້ອຍເດີ ຈ້າງຢູ່.
ຈ້າງມື້ໜຶ່ງເທົ່າໃດ?
60 ພັນ.
ປ້າ ບໍ່ ຂ້ອຍອົດເຂົ້າ ຂ້ອຍບໍ່ກິນກໍດີກວ່າຕິ.
ມັນຊິອົດໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໄມ່ເຈັບ ມັນຄືຊິ
ມັນໄມ່ເຈັບດອກລະ ມາສັກໂລດ.
ນີ້ນະ ຂີ້ຮ້າຍກໍມັນຂີ້ຮ້າຍຢ່າງນີ້ແຫຼະ.
ອາຍເຂົາ
ໂອ້ຍ ມານ້ອງແຕ້ມໃຫ້ ປ່ຽນໜ້າປ່ຽນຕາເລີຍ ສັກຄິ້ວແລ້ວ.
ແມ່ຄ້ານີ້ສັກຢູ່ບໍ່ຄິ້ວນະ ຫຼືຄິ້ວທຳມະຊາດ?
ຄິ້ວທຳມະຊາດ.
ຄິ້ວຂ້ອຍທຳມະຊາດ. ມີແຕ່ໃບຫາສັກໃຫ້ໝູ່ ຊ່າງບໍ່ໄດ້ສັກ.
ຊ່າງສັກເອງບໍ່ເປັນ.
ຊ່າງງາມແລ້ວ.
ເອີ ຊ່າງເພິ່ນງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ງາມກວ່າ ຢ້ານຜູ້ບ່າວມັກຫຼາຍ ຜົວບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ເອີ
ຜົວແລ້ວ
ຜົວກໍຢູ່ປາກຊ່ອງນີ້.
ແລ້ວຜົວເຮັດຫຍັງຜົວ?
ຜົວຂ້ອຍໄປຂາຍຢາຄືຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ. ລາວບໍ່ໄດ້ເລາະແຖວນີ້ດອກ ລາວມີແຕ່ໄປທາງພຸ້ນ.
ໄປຄົນລະທາງບໍ່?
ຄົນລະທາງ.
ມາຜູ້ດຽວວ່າຊິ.
ຂ້ອຍໄປຜູ້ດຽວຄູ່ມື້ນັ້ນແຫຼະ.
ແນ່ ຜົວບໍ່ຮ້າຍບໍ່ ໄປຜູ້ດຽວຄູ່ມື້?
ຫວາ ລາວຮ້າຍແລ້ວລາວກໍໄປກັບຂ້ອຍຕິ. ຂ້ອຍສັກຄິ້ວແລ້ວລາວກໍນັ່ງຫຼິ້ນຄືເຈົ້ານັ້ນລະ.
ບາດນີ້ລາວເມື່ອຍເຝົ້າ ລາວກໍເລີຍໄປຂາຍຄືກັນ.
ເອີ ລາວໄປຂາຍເຄື່ອງ ທາງໃຜທາງມັນ.
ແລະລູກເດ້ຊະ?
ເງິນນະຢູ່ກະເປົາຂ້ອຍໝົດ.
ເອີ ຂ້ອຍຢາກວ່າແນວນັ້ນແຫຼະດຽວນີ້. ແລະລູກເດ້ຊະ ຢູ່ໃຜເອົາ?
ລູກຂ້ອຍຢູ່ຫວຽດ.
ລູກຢູ່ຫວຽດ. ມີລູກຈັກຄົນລະ?
ລູກຜູ້ດຽວ. ລູກຂ້ອຍແມ່ໃຫຍ່ລ້ຽງໃຫ້ ແມ່ຍ່າ.
ຍ່າລ້ຽງໃຫ້.
ເງິນຍ່າລ້ຽງ.
ຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປຄູ່ມື້ ເວລາກິນເຂົ້າກໍບໍ່ມີ ເອົາຢູ່ໃສເວລາລ້ຽງລູກນີ້.
แต่เวลากินข้าวยังบ่มี
บ่มี
เวลาหาเงิน
มันเด้อพี่น้องเขาเจ้ามันเด้อ
เดือนหนึ่งนี่แหละเราบ่ได้กินข้าวเที่ยงนะเดือนหนึ่งเลย
เดือนหนึ่งแล้วบ่ได้กินข้าวเที่ยง
โอ้ย
คันอีก3 เดือนนี่ <laughs> บ่ธรรมดา
ฮอดยามเจ้าไปดำนา
คือว่าแล้วเนาะบัดถ้ายามหน้าบัด บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย
ว่าได้มื้อหนึ่งกินข้าวสามเทื่อ
เพราะว่า ยามดำนาบ่มีไผมาสักคิ้วดอก
แล้วก็มีอยู่มาบ่หลายเฮิงเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้คู่สองคู่แล้วพอ
มีอีกแล้ว
หัวสองหัว
แต่คันยามนี้นะได้หลายเนาะถือว่าย่างเฮ็ดทำเงิน
แล้วยามเจ้าไปดำนาแหละข้อยไปขายยา
เออขายยาหยังอะนะ
ยาชักวัวชักควายยาของสัตว์นั่นแหละ
เออ เออ ยามหน้าเพิ่นก็มีธุรกิจพี่น้องเอ้ย ขายยาสักงัวสักควาย
บ่ได้ไปดำนาให้เจ้าดอก
เออบ่เป็นหยังซะ
ดำนา เมื่อยเจ็บแอว
<laughs>
ดำบ่ได้ โตข่อยน่ะดำไวกว่า
เราดำเป็นบ่เราเนาะ
อืม ดำไวกว่าข่อย
เออ คันอยู่บ้านน่ะดำนาบ่เฮ็ดนาบ่อยู่บ้านน่ะตอนบ่ทันได้มาพี่น่ะ
เออก็เฮ็ดนาอยู่ดอก
อ๋อ
นี่อยู่เวียดพ่อแม่ก็ยังเฮ็ดอยู่
อ๋อ
เป็นคือกันเนาะกับเขตเฮา
ก็คือบ้านเจ้านั่นแหละ ก็ดำนาเกี่ยวข้าว
อืม
เวียดดำนาปีหนึ่งสองเทื่อ
อืม
อืม
เป็นนาแสง
เฮ็ดนาเฮ็ดนาปัง เขาเจ้าเฮ็ดนาปังพร้อมพี่น้อง
แม่น อ้ายบ่ได้ไปกรุงเทพเนาะ ไปกรุงเทพก็เสียเงินหลายมาข้อยก็บ่ได้เมือเวียดเมือละมายาก
อืม จักปีเมื่อเทื่อหนึ่ง
เอ้า ตะกี้ปีหนึ่งเมื่อสองสามเทื่อ
อ๋อ
อ้าวตลาดมาอีกเลย
ซักให้นะ
ซักหยังแน่
อยากซักคิ้ว
เออซักคิ้วได้อยู่ดอก หูจักซักแนวอื่นน่ะบ่ซักเด้อ
อย่างอื่นสิซักให้ดอก
อ้าว
เอายังเด้มอน
เจ้าก็บ่ซักขอบตานำให้งาม
มันเจ็บ
บ่เจ็บอบจามือ
<laughs> ยำว่า
อีหลีเด้
แดงหมดแล้ว
บ้านนี้ข่อยยังซักให้คนเวียดนำบ่เจ็บ โอ้แต่ซักคิ้วกับ ตาเลย
ซักตามาซั่นบัดนี้
แค่ดอกคนซักก็งามอยู่
หมดสองทั้งครึ่งทั้งลุ่ม
คิ้วก็คือสิออกมางามอยู่ดอก
แล้วทง
เราซักทั้งครึ่งซื่อ ສັກທາງເທິງ 400.
ໄດ້ສັກທາງເທິງທາງລຸ່ມອີກ.
ຂອບເທິງນີ້ຂອບລຸ່ມ. ມີຄົນສັກຂອບເທິງຊື່ໆ ຄືຄົນຫວຽດລະສັກຂອບເທິງຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ສັກຂອບລຸ່ມ ຂອບລຸ່ມມັນກໍໜ້າດຳໂພດເລີຍເນາະ. ເບິ່ງມາເທົ່າເດ້. ຄືເຈົ້າສັກທາງເທິງລະງາມແລ້ວ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.